ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ นะทีมงานเพชรหนองกี่นะก็ได้มีโอกาสมาร่วม ในการ นะจัดงานนะทำบุญบรรจุอัฐิของคุณ ยายเฮียงคุณพ่อ จันดาแล้วก็คุณแม่แคร์ นะสุดเส้นผมนะตระกูลใหญ่ของ นะจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในตอนเย็นนี้จะมีมวยคู่ชิงแชมป์นะรุ่นหนึ่งร้อยสองปอนด์หนึ่งคู่นะครับระหว่าง เอ่อ เอ่อ มาเฟียเพชรหนองกี่กับลุงทิพย์สอสามิตรครับซึ่งขณะนี้นักมวยทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
มันก็ธรรมดา
อ่ะมาเดินมาอีกรอบหนึ่ง
มันต้องมา
อ่ะ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูการชั่งน้ำหนักก่อนนะครับว่า นักมวยทั้งคู่นั้นนะผมก็ได้สั่งให้เตรียมการมาอย่างดีแล้วเอามาดูขึ้นขึ้นก่อน อ่ามาดูขึ้นก่อนขึ้นก่อนมาทางด้านมาเฟียครับ คนแรก อ่ามาเฟียนี้ก็น้ำหนัก เต็มพิกัดครับนะสี่สิบหกกิโลกรัมครับ อ่าลุงทิพย์ลูกมาดูลุงทิพย์ลุงทิพย์ <coughs> ครับลุงทิพย์ก็เต็มพิกัดครับสี่สิบหกกิโลกรัมหนึ่งร้อยสองปอนด์ครับนะชิงน้ำแชมเปี้ยนมวยไทย นะรุ่นหนึ่งร้อยสองปอนด์ครับเย็นนี้ที่ เวทีบ้านดงมันนะครับนะตระกูลใหญ่ที่สุดของจังหวัดสุรินทร์นะครับอ้าวทั้งคู่จับมือกัน ขยับไม่ลุกขยับมานิดนึงขยับมากัน อ่ามาจับมือกันอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับคู่ตอนเย็นนี้ครับ ก็ รูปร่างก็คงจะลักษณะนี้เท่านี้แหละครับเดี๋ยวพบกันตอนเย็นที่เวทีมวยบ้านดงมันนะครับนะวันนี้ก็ขอจะ หยุด การไลฟ์สดในการ ชั่งน้ำหนักของมวยคู่ชิงแชมป์ตอนเย็นนี้ครับขอบคุณมากครับ